ฮันแน่ นายโผล่คอมเมนต์ถึงใบเฟิร์น แฟนๆสุดฟินช็อตนี้ชวนคิดอีกแล้ว เล่นละครคู่กันมาก็หลายเรื่อง จนแจ้งเกิดโด่งดังกลายเป็นกระแสคู่จิ้นที่แฟนๆแห่จับตา แห่เชียร์ให้ขยับสถานะ จากคู่จิ้นสู่คู่จริงสำหรับพระเอกหนุ่มหล่อนาย ณภัทรและนางเอกสาวสวยใบเฟิร์นพิมพ์ชนก เพราะแม้แต่แม่หมูพิมพกายังไฟเขียว ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็มีสารภาพ สาวใบเฟิร์นแชะคู่กับหนุ่มนาย กับแคปชั่นชวนคิดว่า แหมไปแต่งงานกับคนอื่นน่าระรื่นเชียวนะ แฮชแท็กพี่เทียน แฮชแท็กน้องงาม แฮชแท็กสร้อยสะบั้นงา ล่าสุดฟินกันต่อเนื่อง เมื่อสาวใบเฟิร์นแชร์ภาพสวยๆ อวดผิวขาวออร่าท้าแดด อวดแผ่นหลังเนียน โดยมี background เป็นธรรมชาติสีเขียวสวยๆ แต่จุดพีคเมื่อหนุ่มนายเข้ามาคอมเมนต์แซวว่าวิวสวย แถมสาวใบเฟิร์นตอบกลับทันทีว่า สวัสดีค่ะ อีฉันชื่อวิว งานนี้ไอจีแทบแตก แฟนๆชาวไทยอินเตอร์ ต่างแห่คอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ จะชมแหละแต่เขินใช่ไหม พร้อมใจแห่เชียร์ให้ได้คบกันได้ไหม เคมีลงตัวเหลือเกิน